แกจะต้องตาย แกสองคน แกลีน่า กาลีน่า เจ้าอยู่ไหน กาลีน่า
เน่มีอุ้มไม่มีอุ้ม
เจ้าจะต้องรีบหนีออกนอกประเทศเป็นเดี๋ยวนี้
ไม่ ข้าไม่ไปไหนข้าจะอยู่กับท่าน
เจ้ารู้หรือไม่ หากเจ้าไม่ไป เจ้าจะต้องตาย ในเมื่อเลนินปฏิวัติเมืองได้ มันไม่เอาเจ้าอยู่แน่
ข้าจะไปไหนล่ะ ข้าจะไปไม่ได้ ข้ายังไม่ได้จ่ายค่าของการให้ข้า ขอค่าของการ ค่าของการ
จากที่ทางโจทก์ ได้บอกว่า ตัวเขาคือ anastasia ซึ่งทางรัสเซียระบุว่าเสียชีวิตไปแล้ว ต้องการที่จะเรียกร้องสิทธิทางราชบัลลังก์คืน จำเลยซึ่งเป็นลุงคิดว่าผู้หญิงคนนี้คือ anastasia ใช่หรือไม่
หลังจากที่มีการโค่นล้มราชบัลลังก์เกิดขึ้นที่จักรวรรดิรัสเซีย เหล่าเชื้อพระวงศ์ ได้ตายกันเกือบหมด กับผมได้ล่องเรือมาดูงานที่กงสุลที่ประเทศสิงคโปร์ ก็ทราบข่าวอีกทีนึงว่าซารีนารัสปูตินาได้ขึ้นครองราชสมบัติแล้ว และเหล่าเชื้อพระวงศ์ก็ได้ตายกันจนหมดสิ้น และผู้หญิงคนนี้ ไม่ใช่อนาตาเซียหลานของผมเป็นอย่างแน่ ถ้าเกิดเป็นอนาตาเซียผมต้องจำได้
ท่านลุงจำหลานไม่ได้จริงๆหรอคะ ตอนเด็กๆ หลานยังเคยมาเยี่ยมท่านลุงที่มอสโกเลย พาเจ้าซาบาก้าหมาของลูกมาด้วยหมาของหลานมาด้วย ตอนมันตายคุณลุงยังช่วยหนูฝังเลยนะคะ คุณลุงจำไม่ได้หรอคะคุณลุง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ คิดหรือว่าจะเอาเรื่องสุนัขมาหลอก ฉันได้
ทุกท่านได้โปรดฟังคำตัดสินของศาล ในเมื่อคุณอีวาน บอกว่าผู้หญิงคนนี้อ้างตนเป็น anastasia ไม่ใช่หลานของตน ศาลจึงตัดสินให้คงสิทธิทุกอย่างของราชวงศ์ไว้กับคุณอีวานตามเดิม ปิดคดี
อนาตาเซีย หลานของฉัน ตายไปแล้ว อย่ามายุ่งกับฉันอีก
เสียใจด้วยนะอนาตาเซีย ไม่จริงนะ ทำไมมันแบบนี้
เดี๋ยวมันจะขึ้นมาของคุณอีกใช่ปะ มั้ง
ทำไมนานจัง
เดี๋ยวไอ้แฟงขึ้นอีกไหมอะ หมดแล้วปะตายไปแล้วนี่ ไม่รู้
นี่ข้าจะไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหม
เอาไหม
Снова прошлое рядом. ขอโทษนะคะ Снова прошлое рядом. Кто-то пел песню мне зимний ветер раската. Словно в прошлом очи ночи побережном русский пол. Иисус кости и
Слушай во мне сейчас. Я мого стора стражу, кто-то пел на заре нам родной
Будешь ты декабря, но со мной дорогая.